สวัสดีจ้า พบกับแม่น้ำหนึ่งใบรถสวยนะจ๊ะ วันนี้อาจจะมาแปลกๆหน่อยเนาะเราไม่ได้มาไร้รถเชิงพาณิชย์ หรือว่ารถตู้ใดๆทั้งสิ้นวันนี้เราจะมาพบกับ Mitsubishi Pajero Mitsubishi Pajero คันนี้นะคะ
อ่า
ปี สองพันยี่สิบ นะ
อ่า
เป็นตัว จี ที ขับสี่โฟ
อ่า สี่คน
ขับ สี่ four wheel drive you know อ่าขับเคลื่อนสี่ล้อ four wheel drive จ้ะ
ขับเคลื่อน สี่ล้อ อ่า อ่ะเดี๋ยวนะรถมันไม่ได้ขับเคลื่อนสี่ล้อมันวิ่งสามล้อได้ด้วยเหรอพี่
ล้อหนึ่งวิ่งนำหน้าเหรอ
อ๋อสุดยอด
อืมสุดยอดเป็นไงล่ะ ล้อหนึ่งวิ่งนำหน้า เรามาดูนะคะ เราก็จะพูดเหมือนทุกคอนเซปต์เลย โอ้กระจังหน้าโครเมียม โลโก้โครเมียมอ่า
อ่า
เหมือนเดิมเราจะไม่ขายจุดนั้น เราจะพาไปดู
อ่า
ดูตรงไหนก่อน
เอางี้ คุณเห็นอะไรมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ
อ่า มันเป็นอย่างนั้นแหละ มันเหมือนแบรนด์ทั่วไปแหละ
เออ
อ่า ไป เราจะไปดูอะไรก่อนน้องนุ
ไอ้เอ๊ะเห็นเขาบอกว่าไอ้ตัวปาเจโร่ตัวใหม่เนี่ยไอ้ตัวเซ็นเซอร์โครเมียมข้างหน้าเนี่ย
ไหน
มันคือออโต้โฮไม่ใช่เหรอ
ไหน
ช่วยเบรก
ใช่ มันมีออโต้โฮช่วยเบรกก็คือว่ามันจะเว้นระยะของการ
อ่า
เวลาเราอ่าระยะห่างจากคันหน้าอ่าห่างกี่เมตรกี่เมตร
อ่าอ่า
ถ้าสมมติใกล้มากๆ
อ่า
มันก็จะเบรกให้เราโดยอัตโนมัติ
อ๋อช่วยชะลอเครื่อง
ใช
อ่า
่ อืมช่วยชะลอให้เราไป
ยอดยอด
เราจะดูภายในหรือภายนอกกันก่อนดีหนู
เอาภายนอกก่อนสิพี่
อ่าโอเค หมุนไปทางไหนดีที่มันไม่ย้อนแสงแล้วพี่จะไม่มืดมนอ่าโอเคมา
เออ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ข้างหน้ายังไม่ทันดูเลยพี่รีบไปไหนเดี๋ยว
อ่ะเหมือนเดิมนะคะ
หน้ามันไม่ได้เชนมาเรียบร้อยแล้ว
หน้า minor change นะคะหน้านี่
อ่ามีลายใหม่มั่ง
อ่าหน้าก็เป็นโฉมเดียวกับอ่าโชว์รูมเลยนะอ่าโลโก้มาพร้อมนี่มี
อ่า โอ้ อ่า ไฟใหม
ปาเจ่โร่ไฟใหม่แล้วก็มีไฟ แอล อี ดี เป็นจุดๆๆๆตรงนี้ด้วยนะอ่า
อ่ามีเซ็นเซอร์ข้างหน้าด้วยสี่จุด
มีเซ็นเซอร์ข้างหน้าด้วยหนึ่งสองสามสี่สี่จุดครบ
อ่า
ไม่ต้องกลัวเลยเดินหน้านี่ติ๊ดติ๊ดติ๊ดตลอด
แต่ส่วนตัวผมไม่ชอบนะ
ติ๊ดจนงงอ่ะ ทำไมอ่ะ เออ ฟังมันมากเชื่อมันมากก็ไม่ได้อืมต้องเชื่อตัวเอง
เออ
แล้วก็มีไฟตัดหมอก daylight เรียบร้อยอ่า
อ่า อ่า
ครบเซตเลย
อ่าก็คือคันนี้จบจบเลย
นะ ใช่ คันนี้ถ้าเปรียบมันก็เป็นตัวท็อปป่ะหนู
ใช่
อ่า มันเป็นตัวท็อปนะเพราะมันเป็น
ตัวจีทีเป็นตัวท็อป
ใช่ มันเป็น four wheel drive แล้วจ้าอ่า
สี่ อ่า
ขับสี่
จะขึ้นเขาลงเหวไปได้หมด
ลงห้วยก็พอ เหวไม่ต้องลงค่ะ
เอาเหรอ
เดี๋ยวจะไม่ได้ขึ้นมา เดี๋ยวมันจะได้ลงอย่างเดียวจ้ะเอามาดูนะ
เออ อ่ะอะไรอีก
อ่ารถคันนี้อ่ะที่ปัดน้ำฝนยางก็ใหม่ ภาษีพรบต่อเรียบร้อยแล้วลูกค้าซื้อก็ไม่ต้องไปต่ออะไรมากมายอ่า
อ่า อ่า
มาจบ อ่ายางก็นี่ ดอกยาง ยังเหลืออยู่เลยเนี่ย นี่เห็นไหมดอกยางยังลึกอยู่เลย นี่เห็นไหม แล้วก็นี่ยังมีขนเหลืออยู่ ยางก็ เป็นสภาพที่พร้อมใช้ แม็กก็เป็นแม็กจากศูนย์นะคะ มิตซูโดยตรงเลย
อ่า
แม็กหูยังโหลอ่ะ
แม้จะสุดมิซูนี่คืออะไรแอร์
รถยนต์ค่ะ Mitsubishi you know อุ้ย
อ๋อ โอเค ผมไม่รู้ ผมซื้อ ผมไม่มิซูผมก็ดูแอร์
ใช่แล้วก็ด้านข้างนะคะก็จะมีบันไดขึ้นให้เราเรียบร้อยแน่เห็นไหมแข็งแรงจากบันไดขึ้น
อ่า
มือจับประตูจับก็
บางคนตัวเตี้ยตัวสั้นขาสั้นอะไรก็ขึ้นได้
เหยียบขึ้นได้หมด
โอ้สุดยอดไปเลยพี่
ใช่เห็นไหมเหยียบขึ้นได้หมด
อ่า
แล้วก็มือจับนะคะก็เป็นโครเมียมประตูก็เป็นแบบกุญแจ
อ่า
keyless เนาะ
อ่ามี keyless แล้ว keyless มัน่คืออะไรพี่
ปกติอา
keyless
keyless คือกุญแจที่แบบว่าเราไม่ต้องยิงอ่ะ ยิงรีโมทมาติ๊ดๆแค่เราไปใกล้ๆ
อ๋อ
แล้วก็เปิดประตูปุ๊บมันก็เปิดให้เราได้อัตโนมัติเลย
อืม นึกว่าเดินไปใกล้ๆแล้วมันเปิดประตูอัตโนมัติ
โอ้ยมันไม่ถึงขนาดนั้นถ้ามันเปิดให้อัตโนมัตินี่
อ๋อเหรอ อันนั้นก็ตัวใครตัวมันนะ
เออตัวใครตัวมัน อ่า
<laughs>
อ่า มาดูเรื่อยๆนะคะ ดูซิ โอ้โห
อ่า
นี่นี่อันนี้ตรงรุ่นฝาครอบน้ำมันดูเป็นเหมือนแบบเหมือนเพชรเพชรปะแต่เป็นเพชรสีดำๆเนี่ยเป็นแบบโอ้โหตกแต่งลายหรอก
ตรงรุ่นตรงรุ่น อืม สีคล้ายๆ piano black นะ สวยดีสวยดี
เออใช่
สี piano black
สี piano black
ใช่แล้ว
เออ มา
มาข้างหลังมีอะไรมีอะไรแนะนำไหมข้างหลังเนี่ย
มาข้างหลังมา ท้ายนี่ก็ไฟเขาเรียกอะไรสระอุปะ
ฮะ
เป็นรูปสระอุเลยนะเนี่ย
ผมไม่รู้ผมตกภาษาไทย
โอ้ตายแล้วอยู่เมืองนอกนานใช่ไหมหนู มีที่ปัดน้ำฝนฟิล์มเฟิร์มนี่ใหม่เรียบร้อย
อืมข้างบนเขาเรียกว่าอะไรพี่ปีกนกเหรอ
ใช่ สเกิร์ตบอเขาเรียกอะไรนะ
สปอยเลอร์
เออสปอยเลอร์
เออ โอ้โห ตายแล้วผ่ากระจายอดตายอย่างงี้
อ่ะ อันนี้สปอยเลอร์ มีสปอยเลอร์ให้เรียบร้อยโหแบบเหมือนเป็นชุดแต่งเลย
อืม
มี
อ๋อ
มีแต่งไว้เท่ๆใช่ไหมหนู
โอ้ยมิลาพี่ผมก็มี
หรอ
เออ ไปหิ้วมาจากคลองโถมมาคนนั้นน่ะ
<laughs> มีลาดคนขับ คนขับหล่อนะ
คนขับรอ
เออหล่อ
พี่เอามอมุมไหนพี่ตัดแว่นไหม
คนขับเอาหรอ ขอยี่สิบนะคะ คนขับมิลาด <laughs> อ่ะเรามาดูคันนี้นะจ๊ะ
อ่า เปิดประตูไฟฟ้านี่คันนี้ต้องไฟฟ้านี่
มา เปิดประตูไฟฟ้าเห็นไหมกุญแจมากดค้างแป๊บ
อ่ากดค้าง ผ่านบทแล้วเปล่า
เออถ่านน่าจะหมดปะถ่านหมดถ่านน่าจะหมดอ่ะ
ผ่านไม่หมด
อ่ะกุญแจเป็นไฟฟ้านะคะ กดแล้ว หรือพี่กดค่อย
มาดูหน่อย
มา
อ่า
พี่น่าจะกดค่อยแหละ
หน่อย กดล็อกก่อนหนึ่งที
อ้าว
อ่ากดค้าง
กดค้าง
ขึ้นไหมอ้าว
ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นว่ะ
อ่ะรีโมทไม่เป็นไร
หรือว่าล็อกไว้วะ
อ่ะล็อกไว้หรือเปล่านั่นไงขึ้นแล้วยังไม่ได้กดเลยนี่ขึ้นอัตโนมัติ
อ่า นี่ไง อืม
ไม่ใช่อัตโนมือนะจ๊ะ เป็นอัตโนมัติดู ภายในกว้างขวางเบาะที่นั่งสามแถว ลูกค้าเดิมปูพลพรมกระดุม
อ่า
ปูยันด้านหลังอะปกติเขาปูแค่พื้นพื้นตรงที่เราเหยียบใช่ป่ะแต่คันนี้โหดูสิ
อ่า ใช่ อันนี้บางคนบางคนก็เหยียบข้างหลังไง
เหยียบทำไมอะมันไม่ใช่รถสองแถวนะหนูจะได้โหน
เอาเหรอ
เออ เนี่ยโอ้โหประตูนะเป็นระบบไฟฟ้าน็อตเนิร์ดนี่โหไม่มีแบบแบบเหลี่ยมยังคมกิ๊บทุกมุมนี่เหลี่ยมคมหมดเลยรอยเม็ดองเม็ดอาร์คเนี่ยเดิมไม่เดิมดูตรงนี้เลย
อ่า อืม เหลี่ยมจัดนี่ดีไหม
ไม่ดี
เอาเหรอ
ไม่ชอบ เพราะว่าไม่ทันเราเราเราฉลาดแต่เราฉลาดไม่ทันอืมเออนี่รอยเม็ดองเม็ดอาร์คนี่เห็นไหม
เอา อ่า
อยู่ครบทุกจุดน็อตเดิมไม่มีการไข ใครจะมาพูดว่ารถฉันชนท้ายมานะตบปากตามอายุเลยนะเคือง เพราะว่ารถฉันสวย
โอ้ย แต่งั้นตบตบ
นะ <laughs> ไม่ได้โกรธโกรธเนี่ยรถฉันสวยเนี่ยเห็นไหมท้ายเดิมทุกอย่างนะ
อ่า
นี่แล้วก็มี
แล้วเวลาลงนี่คือปิดยังไงดึงลงเลยเหรอ
ปิด โนก็เป็นระบบไฟฟ้าอัตโนมัติเห็นไหมถ้าสมมติว่าเราปิดปกติเราก็ปิดปุ่มนี้อ่าแต่ถ้าเราจะปิดอ่าเราถึงบ้านแล้วเนี่ยเรากดตัวนี้เพื่อแบบว่า
อ่า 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 อ่า
ปิดล็อกเลย
อ๋อคือปิดประตูแล้วล็อกเลย
อ่ะ ล็อกล็อกรถเลย
ล็อกอย่างนี้
อย่างนี้ป่ะเห็นไหมยุขึ้นด้วยอ่ะเออ เอามาเลยนะค่าตัวร้อยหนึ่งอ่ะหลอกให้พี่มานั่งรอตั้งแต่สี่โมงพี่ก็มารอ
โอ้ยแพง แพงเนาะ
เออแพงเนาะดูค่าตัวก่อนอันนี้ล็อกนะล็อกปุ่มล็อกล็อกอัตโนมัติ
อ่า อ่า
อันนี้ล็อกเลยสมมติว่าเราจะเข้าบ้านเรากดปุ๊บปิดท้ายปุ๊บเราเดินเข้าบ้านเลยไม่ต้องสนใจละรถมันล็อกเลยอ่ะ
อ่า อ๋อเออเจ๋ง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 
อันนี้เราก็ยังมีระบบช่วยหนีบกันหนีบ
ช่วยหนีบเดี๋ยว
อ่ะ
ช่วยหนีบคืออะไรวะพี่
ไม่ได้ช่วยหนีบระบบกันหนีบนะคะถ้าสมมุติเราถือของเยอะๆใช่ไหมอ่ะเรากดปุ๊บเราอาจจะกดอ่ะ
อ๋อ อ่า อ่าไหนลองให้ดูหน่อย ทางซ้ายเอออ่าลองเอาลองเอาหัวดันหรือแขนดันก็ได้
อ่ะ เอาแขนก็พอหนูอ่าเห็นไหม
เออ อ่ะ อันนี้คือการหนีบ
กันหนีบ
อันนี้คือไม่ตาย
ไม่ตายพอหนีบมาปุ๊บเราจะไม่ได้ลงข่าวหน้าหนึ่งพอมันโดนมาเจอเราปุ๊บมันก็จะค้างแล้วก็เด้งกลับคืนเหมือนเดิม
โอเค อืม
อ่าเราไม่ต้องลงข่าวหน้าหนึ่งรับรอง
ยอด
สู้ตายนี่เห็นไหมนี่เห็นไหมอันนี้ก็มาเลยนี่
ปั๊ม อ่ามีเซ็นเซอร์กี่จุดสี่จุดเหมือนกัน
เซ็นเซอร์หนึ่งสองสามสี่จุด
อ่า
สี่จุดใหม่ทุกอย่างเลย
อ่าปิดปิดปิด
ไม่ใหม่ตรงไหนเอาปากกามาวงเลย นะเห็นไหม
ก็
แล้วก็มีโลโก้บอกเลยเป็น four wheel
อืม
all wheel drive control ตกลงมันเป็น four wheel หรือ all wheel drive เขาสับสนในตัวของเขาเองนะเนี่ย
อืม
ตกลงเขาเป็น four wheel หรือเป็น all wheel drive
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่วีลแชร์
อ่าไม่ เดี๋ยวพี่จะซ้อมนั่งอยู่มา เราจะไปดูข้างในอ่ะน้องโน้ไปข้างข้างโน้นเดี๋ยวพี่จะไปเปิดอีกฝั่งหน่อยไปเจอข้างใน
ได้ ได้พี่เจอข้างใน
มา หูยมีความไฮโซหรูหรามากเลยอ่ะ
อืม
นี่ไม่ต้องอันนี้เปิดเข้ามาไม่ต้องงงนะคะ
อ่า
ที่เป็นอย่างนี้เพิ่มความเป็นสิริมงคล <laughs> เขาเจอมาอาจจะมีสีทองนิดหน่อยเนาะ
อ๋อ สีนำโชคเลยสีนำโชค
อ่าสีนำโชคเป็นอาจจะเออแต่ถ้าเกิดสมมติลูกค้าท่านใดมาดูแล้วไม่ชอบเนี่ยเรา
อ่า
ขัดออกให้
อืม
ปกติเลยจ้ะอันนี้นะเป็นกุญแจพุชสตาร์ทละ
อ่า อ่า
เอ อเป็นไงหรูหราไหม อ่าอันนี้เราปิดเสียงก่อน โอ้ ปิดเดี๋ยวมันก็ปิดอัตโนมัติแล้วเอาใหม่
อ่ากดตกลงไว้ก่อน
อ่ะไป
เออปิดเสียงมา
อ่ะ เริ่มต้นเราก็มาดูที่พวงมาลัยก่อนมา
อ่าได้
พวงมาลัยของเรานะคะก็จะเป็นระบบที่ควบคุมที่พวงมาลัยซะส่วนใหญ่เลยนะไม่ว่าจะเป็นการปรับเสียงลดเสียงหรือเลือกเมนูที่หน้าจอเราไม่ต้องเอามือไปสัมผัสที่จอเลยเราขับรถอยู่เราก็สัมผัสได้ที่พวงมาลัยหรือว่า
อืม อืม อืม
เราจะอ่า เน็กเพลงหรือรับโทรศัพท์วางโทรศัพท์
อ่า อ่า
มีหมด
อ่า
อ่าฝั่งขวามือของเราก็จะเป็น cruise control นะคะที่เป็นปุ่มที่เราควบคุมความเร็วได้โดยอัตโนมัติ
อ่า อ่า สำหรับสายขี้เกียจว่ากันเถอะ
สำหรับสายชอบความสะดวกสบายพูดให้ดูไฮโซให้ดูแพง
อ๋อ
เราต้องพูดให้ดูแพงคือเวลาเราขับรถไกลๆเนี่ยเราต้องมีตัวช่วย
อ๋อ
อ่าตัวช่วยอ่ะเราก็เซตไว้สักแปดสิบเรารถมันก็จะวิ่งในระยะที่แปดสิบอ่าโดยตลอดเราไม่ต้องเอาเท้าเราเหยียบคันเร่งไงหนูเมื่อย
อ๋อ อ๋อ
แต่ว่าขาเราเนี่ยเท้าเราต้องเหยียบเบรกไว้เอาเอาเอาวางไว้ที่เบรก
อันนี้คือตัวช่วยเลือกคันเร่ง
อ๋อใช่
อ๋อแต่ไอ้บอกข้างๆข้างหน้านี่คือตัวช่วยเบรก ใช่ไหมฮะ
<laughs> ไม่ใช่ก็คืออย่างกำลังจะอธิบายว่าเออมันช่วยอำนวยความสะดวกให้เรานะเราไม่ต้องเหยียบคันเร่งตลอดเวลาไงแต่เท้าเราก็ต้องอีกเท้าในเราก็ต้องวางไว้ที่เบรกไงเผื่อฉุกเฉินเราก็จะได้เบรกได
โอ้ อ่า อ่า ยิ่งไอ้คน้นั่งข้างหน้าคู่ด้วยเนี่ยไอเนี่ยตัวช่วยเบ่รก
ใช อ๋อ <laughs> ร้องดังกว่าอย่างอื่นอีกใช่ไหมเออ
เออ ลองดังกว่าเซ็นเซอร์อีก
จริงเห็นว่าเฮ้ยเฮ้ยรถรถอะไรอย่างงี้ป่ะเออ
อ่าละ
เนี่ยแล้วก็กระจกนะคะสองข้างกระจกมองข้างเนี่ยก็จะเป็นแบบพับไฟฟ้ามีปุ่มปรับไม่ต้อง
อ่า อ่า มีมองมุมอับด้วยนะมี bird eye view
ใช่ มี bird eye view นี่เราไม่ต้องแบบ
อ่า
เหมือนรถรถรถพี่อะน้องวีออสรถพี่เวลาปรับพี่ก็ต้องเอื้อมมือไปกด
อ่า อืม ใช่เหรออุ้ยมันนอกมันนอก
เออรถ เออพี่ก็อยากได้ใหม่อยู่รับสมัครคนซื้อรถให้ใหม่นะคะศูนย์แปดสาม
อื ม
สองสองสอง สองสองศูนย์สามน้ำหนึ่งค่ะเห็นไหม <laughs> เห็นไหมนะนะ มาซื้อรถกับน้ำหนึ่งได้จ้ะแล้วก็ที่หน้าจอนะคะก็จะมีการแสดงผลว่าเราเนี่ย
อ่ามี มีอะไรอีกมีอะไรอีก อ่า standard
อ่า standard ว่าเราอยู่เนี่ยเกียร์อะไรอยู่อ่าเกียร์อะไรปิดประตูใช่บอก
อ่า เกียร์อะไรปิดประตูแน่นไหมน้ำมันหมดหรือเปล่าตามบัญชีเหลือเท่าไหร่
ไม่ไม่ได้บอกค่ะ
เอาเหรอในบัญชีไม่เกี่ยว
มันมันจะขึ้นตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดยอดเงินของคุณหมดแล้วไม่ต้องดูบ่อย
เอาละเหรอ
เออใช่เขาจะบอกอย่างนั้นจ้ะแล้วมาที่จอของเราเนาะจอของเราก็จะเป็น
อ่ะ
touch screen
อ่า
touch screen ของเราก็จะมีลูกเล่นเยอะมากไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ปกติมีการเชื่อมต่อผ่านบลูทูธโทรเข้าโทรออกได้
อ่า โทรศัพท์ อ่า อ่า อ่ามีเดีย
แล้วก็ media ก็จะมี เอฟ เอ็มเอฟเอ็มเอเอ็ม
เอฟ เอ็มเอเอ็ม อะไรก็ว่าไป
เราสามารถเซตตั้งให้มันเป็นได้ปกติเหมือนอ่าวิทยุทั่วไปได้เลย
อืม อ่าเนวิ
ใช่แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น Navigator
เนวิอื ม
ใช้ได้จริงไม่ต้องใช้เอาโทรศัพท์โทรศัพท์เรามันก็จะจอเล็กๆบางทีเราก็ต้องเสียเวลาที่จะไปซื้อไอ้เครื่องหนีบๆอ่ะไอ้ที่หนีบอ่ะนะ
อืม
ไอ้ที่
เอ๊ะ
ไอ้ที่หนีบแขวนโทรศัพท์อ่ะหนูอ่ะ
อ่าอ่าอ่านึกออกพี่
แต่ตอนเนี้ยเราเราเราไม่ต้อง เราไม่ต้องซื้อมาหนีบละไม่ต้องซื้ออ่ะ
เราไม่ต้องซื้อเลย เพราะว่าเราไม่เราไม่ต้องใช้แล้ว
ใช่ร้านทุกอย่างยี่สิบมามีมีไม่ต้องซื้อเสียเวลา ถ้าไปจอดรถริมถนนเจอใบสั่งจอดรถผิดที่อีกห้าร้อยพี่เคยเจอเพื่อไปซื้อขอืงยี่สิบบาท
อืม อ ม
อ่ะมันก็มีจอ navigator ให้เราเรียบร้อย
อ่า
มีปุ่มลดเสียงอ่ะปุ่ม home
ปุ่มโฮมปุ่มโฮมลดเสียงเปิดเสียง
ปุ่ม home ก็จะเข้ามาดูอ่ะก็จะมี
อ่า
control ต่างๆที่อยู่ข้างในการตั้งค่าของเรา
อ่า อืม
ปุ่มตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มที่
เปิดปิด
เปิดปิด
ประตูท้าย
ประตูท้ายจ้ะแล้วก็จะมีปุ่มปรับแอร์นะคะ
อ่า
control ได้สองข้างบางทีคนนั่งคู่กับเราเขาไม่ชอบแอร์
อ่า อ่า
เขาก็ปรับได้ตามอุณหภูมิ
ทำไมเขาถึงไม่ชอบแอร์พี่
อย่างพี่อะพี่ไม่ชอบเปิดแอร์นะ
อืม
เพราะว่าพี่จะเปิดแต่พัดลม เปลืองน้ำมัน
อยู่ประหยัดจริง
เปลืองน้ำมัน เปลืองน้ำมันอ่านี่ยังบอกเลยนะ ถ้าเกิดรถสมัยนี้ผลิตแบบพัดลมมาเอ้ยพี่เอาความจริงมาพูดเล่น
ๆอย่าเอาความจริงมาพูดเล่น
เราต้องขายความจริง เราเป็นเซลล์ เราต้องขายความจริง
โอ
ลูก้ค้าจะได้เชื่อมั่นแล้วซื้อสินค้าที่เรา อย่าลืมน้ำหนึ่งนะคะ ศูนย์ แปด สาม สอง สองสอง
อ่า
สอง สอง ศูนย์ สาม
อ่า
อยู่ที่ Kitsadagoodcar บนถนนกาญจนาภิเษกบางแคจ้ะแล้วก็จะมีปุ่มเยอะแยะมากมายเลยที่เป็น
อ่า
control แอร์เนาะ นี่อ่ามีหมดทุกอย่างเลย
อ่า
control สองข้าง ปิด automatic set up
อืม
มีช่องเสียบ ยู เอส บี
อ่า
มีช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ มีช่องจุดบุหรี่หุยมีครบทุกอย่างเลยอะมีทุกรู
อ่า อุ้ยบ้านนอกจังเลยพี่พี่เกิดในยุคไหนเนี่ยมีที่จุดบุหรี่ด้วย
โถเขาก็เรียกอย่างเขาแล้วเขาเรียกอะไร แล้วเขาเรียกอะไร เรียกให้ดู
เขาเรียกที่สายชาร์จแบต
อ๋อ
สิบสองโวลต์
โอ้สายชาร์จแบต สิบสอง โวลต์ เธอบ้านนอกเดี๋ยวนี้ชาร์จแบตเขามีรูเสียบอัตโนมัติ ใครจะไปซื้อที่แปลงมาเสียบ
มี
โอ้บ้านนอกว่ะ เออ แล้วก็นี่นะคะ จากที่เราแจ้งเมื่อกี้ตั้งแต่ตอนเราเปิดหัวเนาะรถคันนี้เป็น
อ่า
โฟร์ wheel
อ่า
โดยปกติแล้วอะถ้าเป็นรถรุ่นเก่านะคะ
อ่า
เวลารถ โฟร์ wheel เนี่ยเราจะเปลี่ยนเกียร์
อ่า
เราจะเปลี่ยนเกียร์ไปใช้
อ่า
โฟร์ wheel เนี่ย
อ่า
เราจะต้องจอดรถก่อนเพื่อที่จะเปลี่ยนเกียร์เนาะ แต่รถคันนี้รุ่นใหม่ทันสมัยเรียบร้อย
อ่า
เราไม่ต้องจอดรถ
อ่า
เราสามารถหมุนได้เลย
อ่าก็หมุนได้เลย
หมุนแล้วก็แก๊กแก๊กมันก็จะเปลี่ยนเกียร์
อ่า
จะเอาเป็นขับสองขับสี่
อ่า
เอ อเลือกได้เลยมีฟังก์ชันทั้งหมด สี่ อย่าง แล้วก็เวลาเราขึ้นเขาลงลงเขาเนี่ย
อ่า ลงเหว
ลงขึ้นเขา ลงเขาไม่ต้องลงเหวอ่ะ
อ่า
ขึ้นเขาลงเขาเราก็จะมีตัวช่วยที่ทำให้รถเราเนี่ยไม่ได้แบบล็อกไม่ให้มันลื่นถลาย
อ่า อ่า
เกินไปนะ แล้วก็จะมีปุ่มเบรกมือเบรกมือ
เบรกเบรกมือไฟฟ้า แล้วก็
เบรกมือไฟฟ้า
อะไรนะออโต้โฮช่วยเบรก
ออโต้โฮตัวนี้ก็เป็นช่วยเบรก
อ่า
ออโต้โฮใช้ทำอะไรนะหนู
อ่าผมไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่ใช่เซลล์
ลองแนะนำสิ อ้าว ตายละ ไม่ช่วยเซลล์เลยว่ะ ไม่ช่วยกันทำมาหากินเลย อ่า ก็จะมีช่องวางของ มีช่องวางแก้ว อ่า วางแก้วใส่ของ
อ่า
อ่า พร้อมกับขยะและเหรียญ ห้าสิบ สตางค์ รถคันนี้มาใหม่ต้องเข้าใจนิดนึงนะคะ
อืม
ยังไม่ได้เก็บงาน อ่า ช่องตรงคอนโซลก็จะมี อ่า ไม่มีงู อ่าว่างเปล่าเก็บของเรียบร้อยแล้วก็ของเราก็จะมีถุงลมนิรภัยคู่หน้านะทั้ง
อืม อ่าเอ้ยบอกเป็นไฟฟ้าด้วยนี่
เบาะเป็นไฟฟ้าทั้งสองฝั่งเลยนะ
แล้วงี้จะดูดไหม
ไม่ดูด
เอาเหรอ
เออดูดทำไมล่ะเป็นไฟฟ้าแบบปรับไฟฟ้าที่ไม่ใช่แบบ
อ๋อ
ต้องมากดท้ายแล้วก็ดึงกึกกึกอย่างเงี้ยมันหมดยุคนั้นไปแล้วค่ะรถคันนี้เป็นตัวท็อปเราก็ต้องใช้
อืม ไอ้ยา
ดูไฮโซ
เซโลใช้ชีวิตแบบ
หรือว่า
slow life
ใช่หรือว่าเราง่วงนอนเราก็แอบมาหลบนอนได้สบาย เขารู้แล้วไหมว่าเราแอบอู้ เนี่
ก็น่าจะรู้แล้วแหละ
ยเขารู้แล้วล่ะตอนเนี้ยแล้วก็มีช่องใส่แว่นปกติเลยเห็นไหมหนูดูแพงมากเลยนะดูไฮโซมากเลยอ่ะอืม
อ่า ราคาเท่าไหร่พี่คันนี้ก็ราคาเท่าไหร่
ไป จำไม่ได้แล้วโทรศัพท์อยู่ไหน <laughs> เรื่องจริง
อยู่หลังรถนู่น
เออโทรศัพท์อยู่ไหน
แบตจะหมดหรือเปล่า
เออแบตหมด
ไปดูข้างหลังก่อนเดี๋ยวปะ
เออไปเราจะไปดูข้างหลังกันไป
อ่าเราค่อยไปสรุปราคาหน้ารถไป
ไป มา แถวหลังนะคะ
อ่า
กว้างขวาง
กว้างขวาง
นั่งได้จริงดูจากข้างหน้านะคะก็มีช่องเสียบปลั๊กไฟปลั๊กไฟนะ
อ่า
ลูกค้าหายากมากเลยปกติเราจะเจอแต่
ปลั๊กไฟสองตาขนาดกี่โวลต์เอ่ย
ใช่
ร้อยห้าสิบวัตต์
ร้อยห้าสิบวัตต์ถ้าเป็นคันอื่นนะคะมันก็จะเป็นแค่ช่องเสียบ
อ่า
ยู เอส บี ปกติที่ใช้ชาร์จเนาะอันนี้บางทีเนี่ยเราเอามาเสียบเพื่อที่แบบต่ออย่างอื่นได้
อ่า อ่าฉุกเฉินฉุกเฉินอ่า
ฉุกเฉินได้จ้ะแล้วก็มีจอที่เพดานใช้ได้ปกติมีทีวีเราเปิดอะไรหน้าจอมันก็จะมาปุ๊บโผล่เชื่อมต่อกันตรงนี้
มีทีวี อืม หน้าจอด้วยสุดยอดไปเลย
ใช่ หน้าจอสุดยอดแล้วก็มีไฟเปิดปิดอัตโนมัติอ่ะ
เอ้ยคันนี้มันดีจริงๆนะมีทีวีข้างหลังด้วย
ดี ใช
ขนาดรถแท็กซี่ทั่วไปสาธารณะไม่ยังไม่มีทีวีให้ลูกค้าดูเลย
่ โอ้ยวินาทีนั้นแค่ฟังแท็กซี่พูดเขาก็คง
อืม
ไม่ไม่ดูแล้วล่ะเขามีคนคุยเป็นเพื่อนละ <laughs> ก็แท็กซี่เวลาเห็นไหมสังเกตเรานั่งแท็กซี่เขาก็จะชวนเราคุยเรื่องต่างๆนานาเอ
ฮะ อ่า อ๋อ
อเราก็เพลิดเพลินไปอีกแบบหนึ่งเราก็ไม่ต้องดูแล้วล่ะแล้วก็จะมีช่องแอร์นะคะทุกด้านเลยนะช่องแอร์มีทั้งด้านซ้ายขวาแถวหลัง
อะไร อ๋อช่องแอร์ อ่าก็มีทุกที่นั่งว่างั้นเถอะ
มีทุกที่นั่งเลย
อ่า
ดูสังเกตดูได้เลยนะคะว่ารถเนี่ยใหม่มากเลยเพราะว่าเจ้าของเดิมอ่ะดูที่เบาะไง
ดูตรงไหน ดูที่เบาะ
ใช่
เบาะไหนเบาะไหน
แทบแทบจะทุกเบาะร่องรอยแทบจะไม่มีการใช้งานเลยจ้า
อ่าแต่เบาะหลังมีคนแกะเลยเดี๋ยวดูดูดู
อ่าเบาะหลังนี่หัวหมอนนี่ถุงพลาสติกยังครอบหมอนอยู่เลย
อ่า ไม่รู้ว่าครอบอยู่หรือเพิ่งเอามาใส่นะ
เอออุ้ยแต่ดูสภาพถ้าเหลืองขี้ฝุ่นเยอะขนาดนี้มันต้องมากับรถแล้วล่ะหนู
อ๋อ
ใช่แล้วก็ทุกที่นะคะ <laughs> มันก็จะมี belt คาด
อ๋อ
เออ belt คาดเราแล้วก็เข่าหลังก็จะมีช่องวางแก้วปกติมีเซ
ไหน มีด้วยเหรอ ไหนอะ
ไม่คาดแล้วเขาจะออกมาได้ยังไง belt เนี่ยอยู่ด้านข้างเนี่ยเออว่าแต่อันนี้เขามีไว้ทำอะไรวะไว้ล็อกคาร์ซีทป่ะ
อ๋อ เอาเรื่องล็อกคาร์ซีทใช่พี่
อ่า อันนี้ไว้ล็อกคาร์ซีท
อ่าผมไม่รู้ผมไม่เคยมีลูก
อ๋อ อ๋อ มีลูกแล้วค่ะ แต่ลูกโตหมดแล้ว อืม มีที่วางแขนด้วย
อ่า
พวกทำไม่เป็นเนี่ย
ฮะ
พวกทำไม่เป็นก็เลยไม่มีลูกพวกนี้
เดี๋ยว present รถอยู่มันเกี่ยวอะไรกันเนี่ย
อ๋อเหรอ อ่ะก็หนูบอกว่าหนูไม่มีลูก พี่ก็ว่าเอ้ยพวกนี้ทำไม่เป็นนี่หว่าอ่ะ
อ๋ออันนี้อะไรอุ้ยเอ้ยนี่เขากิ๊บเก๋ยูเลก้ามากเลย
อันนี้ ที่วางแก้วเห็นไหม
ใช่ไหมดันกลับเข้าไปได้เลยไม่ต้อง
อ่าดันปั๊บ
ดันเข้าไปเลย
อึชาแล้วก็
เอาออกมาทำไง
ก็กดค่ะ
อ่ากดเข้ามา
ปั๊บ
เวลาเก็บดันเข้าไปเลย
อึชาเห็นไหม
เออเป็นไง สุดยอด
ไฮโซไฮโซ แล้วก็ทุกที่นั่งนะคะ ก็จะมีแบบว่า
รู้หลายไหม
หรูหรา
ตื่นเต้น
อยากได้แต่ไม่
วีออนไม่มีไง
แค่วีออสก็ยังผ่อนไม่ไหวเลยหนู ลูกค้าคนไหนสนใจรถคันนี้นะคะ แล้วก็เมตตาสงสารน้ำ
อ่า
ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์
ดราม่าเฉย
แล้วก็โทรหาน้ำได้เลยนะคะ น้ำจะได้มีตังออก
ฮัลโหลพี่โอ๊ตพี่โอ๊ต
ออกรถใหม่นะคะ จะได้มาซื้อรถที่กฤษดา
เช็คราคาคันนี้หน่อยราคาราคา
ลูกค้า น้ำจะได้เปลี่ยนรถใหม่น้องเขาจะได้ไม่ต้องแซวบ่อยๆเนาะ
แบตพี่น้ำแบตพี่น้ำหมดแบตพี่น้ำหมดขอราคาหน่อย
อืม อ่า มาดูข้างหน้าไปไปดูข้างหน้ารถกันดีกว่า
อ่ะไปสรุปแล้วรถไปสรุป
จ้า สรุปว่าพี่พี่ไม่ได้กด
ใช่ใช่ใช่
พี่ไม่ได้พี่ไม่ได้กดแชร์อีกแล้วนะ พี่ไม่ได้กดแชร์อีกแล้วนะ แต้มแต้มนี้จะไม่เหลือแล้วเนี่ย อ่ะได้แล้วค่ะ ราคารถคันนี้นะคะ
หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาท
จ้า คันนี้นะคะเป็น Mitsubishi Pajero ปียี่สิบ
อ่า
นะคะราคาอยู่ที่
อ่า
หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ
อืม
ออกห้างเนี่ยล้านหก
ออกห้างร้านหก
ล้านหกกว่านะ เกือบล้านเจ็ดเลยนะการันตี
ออกกับเราเพียง
หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทเท่านั้นค่ะ รีบตัดสินใจโทรหาน้ำหนึ่งนะคะ
อ่า
โทรหาเนี่ยจำเบอร์อย่างเดียวไม่ได้
อ่า
ต้องจำชื่อคนขายด้วย
อ่า
น้ำหนึ่งค่ะ ขอคุยกับน้ำหนึ่งคนเดียวเท่านั้นค่ะ
อ่า อ่า เออ
ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สามนะคะ
อ่า
อ่า วันนี้ รถคันนี้เรา present หมดทุกอย่างแล้วนะ
อ่า
จ้ะวันนี้เราเย็นละ
อ่า
รีบกลับบ้าน
เย็นแล้ว
เดี๋ยวไปสแกนนิ้วละ
ไป โอเค
ค่ะ ลาไปก่อนนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สามสามสอง